สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ลาลีกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเกตาเฟ่คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สี่ทุ่มสิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามซานติอาโกเบนาเบล ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอันโตนิโอมิเกลมาเตอูลาฮอส ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ สาม ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสรเนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย แปด ประตูวันนี้เรอัลมาดริดเจ้าบ้านยังไม่สามารถใช้งานวินิซิอุสจูเนียร์ ออเรเลียงชูอาเมนี ดาวิดอาลาบา เอแดมิลิเตา และดานี่การบาคัน ซึ่งกอดคอเด้งต่อเนื่อง ส่วนอีกหนึ่งกองกลางอย่างเอดูอาโดคามาวิงกาที่บาดเจ็บ จนถูกเปลี่ยนตัวในเกมพ่ายลิเวอร์พูล มาสู่ประตูต่อสองเมื่อกลางสัปดาห์ก็ไม่น่าจะพร้อมจึงไม่ค่อยเหลือทางเลือกมากนัก ในการจัดทัพเตรียมส่งขุมกำลังหน้าเดิมๆลงสนามโดยวางอาดากูแล คิเลียนเอ็มบัปเป้และบราฮิมดิอาสประสานงานแดนหน้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเกตาเฟ่กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบห้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสี่ ประตูเสีย เก้า ประตู วันนี้เกตาเฟ่ทีมเยือนเหลือแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่างบอค่ามายอรันที่บาดเจ็บอยู่เดิม รวมถึงเชเน่ดาโกนัมกองหลังตัวหลักและกองหน้าอย่างเบอร์ตูยินดิริม ก็ควงแขนติดแบนเพิ่มเข้ามาที่เหลือพร้อมลงสนามโดยวางอันบาโรโดริกเซสประจำการหน้าเป้าและใช้คริสตันตุตอูเช่ยืนกลางรุก สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เรอัลมาดริดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยติโบกุกตัว ลูคัสบาสเกส ราอูลอาเซนซิโอ อันโตนิโอรูดิเกอร์ แฟกลองเมนดี้ ดานิเซบายอส เฟเดริโกบาเบเด เอดูอาโดคามาวิงกา จูดเบลลิงแฮม อาดากูแล คิเลียนเอ็มบัปเป้ บราฮิมดิอาส เกตาเฟ่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดยดาบิดโซเรีย ควอนอิเกลเซียด โดมิงกอสดูอาเต้ โอมาอันเดเรเต้ ดิเอโกริโก ลุยมิยา มาโรอารัมบารี อาลานีออม คริสตันตุสอูเช่ กาเลสเปรส อันบาโรโรดิเกรส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเรอัลมาดริดชนะ ห้า นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย หนึ่ง ประตู มาดริดฟอร์มแผ่วหลังจากแพ้ถึง สาม จาก ห้า เกม หลังส่วนหนึ่งมาจากปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บ ซึ่งตอนนี้ลิดเดี้ยงยังคงเยอะเหมือนเดิม แถมเพิ่งล้ามาจากเกมพ่ายลิเวอร์พูลมาสู่ประตูต่อ สอง จึงไม่ง่ายที่จะไล่ทุบคู่แข่งขาดลอยแม้เกตาเฟ่แนกบ้านถึง สี่ จาก ห้า ทริปล่าสุด ในลาลิก้าแต่สกอร์ออกมาหวุดหวิดตลอดหนึ่งในนั้นก็พลาดท่าต่อบาร์เซโลนาแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งจึงไม่แปลกหากจะสร้างความหนักใจให้ราชันชุดขาว ซึ่งนาทีนี้ฟอร์มตก เปอร์เซ็นต์ที่เรอัลมาดริดจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เกตาเฟ่จะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่ไปด้วยประตู หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ